ฟังเค้าเอามาพูด เพราะการฟังจะช่วยให้ชีวิตของเราง่ายขึ้น
สวัสดีค่ะ พบกับฟังเค้าเอามาพูดและไผ่แก้วค่ะ เพราะการฟังจะช่วยให้ชีวิตของเราง่ายขึ้นนะคะ วันนี้ฟังเค้าเอามาพูดกลับมาเจอคุณผู้ฟังกันเป็น EP ที่ 92 แล้วค่ะ ให้ชื่อ EP นี้ว่าแค่แบ่งเวลาเป็น 3 ก้อน แล้วนอนซะ บางคนบอกเป็น EP ที่ถูกใจที่สุด ไอ้ตรงที่แล้วนอนซะนี่แหละนะคะ วันนี้ชวนคุณผู้ฟังมานอนใช่ไหม น่าจะดีเหมือนกันนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าแค่แบ่งเวลาเป็น3ก้อนแล้วนอนซะ มันมีอะไรอยู่บ้างข้างในละกันนะคะ เอาล่ะ ตอนนี้เราก็รู้กันดีอยู่แล้วว่าใน1วันมันมีทั้งหมด 24 ชั่วโมงนะคุณผู้ฟังนะ อันนี้ง่ายมาก ดังนั้นเรามาลองแบ่งเวลากันแบบง่ายๆดีไหมคะ แบ่งออกมากันเป็น3ก้อน ก้อนแรก 8 ชั่วโมง ก้อนที่2 8 ชั่วโมง ก้อนที่3 8 ชั่วโมง แค่นี้ แบ่งออกมาเป็น3ก้อน ก้อนหนึ่ง8 ชั่วโมงใช้ทำงาน อีกก้อนหนึ่ง8 ชั่วโมงทำเรื่องส่วนตัวต่างๆค่ะ จะกินข้าวจะไปอะนู่นนี่นั่นออกกำลังกายบลาบลาบลาว่ากันไป อันนั้นเป็นการทำเรื่องส่วนตัว และอีก1ก้อน 8 ชั่วโมงนอนค่ะคุณผู้ฟัง ดังนั้นใน3ก้อนนี้ก็จะครบ 24 ชั่วโมงเรียบร้อยนะ8 ชั่วโมงทำงาน 8 ชั่วโมงทำเรื่องส่วนตัว และอีก 8 ชั่วโมงใช้นอนนะคะ คุณผู้ฟังคะ บางคนบอกโอ้นอนทั้ง 8 ชั่วโมงเลยทีเดียวเหรอนะ คุณผู้ฟังรู้ไหมว่าถ้านอนน้อยโดยไม่ถึง 6 ชั่วโมง ต่อวันนะ คุณผู้ฟังนอนไม่ถึง 6 ชั่วโมงต่อวันต่อเนื่องกันไปประมาณ 10 วัน บางคนบอกฉันก็นอนแล้วนะฉันนอน 3-4 ชั่วโมงก็โอเคแล้ว 5 ชั่วโมงโอเคแล้ว แต่ก็บอกว่าอย่างนี้ค่ะ ถ้าคุณผู้ฟังนอนไม่ถึง 6 ชั่วโมง แล้วเป็นอย่างเงี้ยต่อเนื่องกันไป 10 วัน มันจะเท่ากันกับคุณผู้ฟังอดหลับอดนอน 24 ชั่วโมง คือไม่ได้หลับไม่ได้นอนเลยทั้งวัน มันกลายเป็นอย่างนั้นนะ เพราะฉะนั้นการที่เรานอนไม่ถึง 6 ชั่วโมงอะค่ะ ต่อเนื่องกันไปประมาณ 10 วันเนี่ย มันก็ส่งผลแย่กับร่างกายพอๆกันกับคนที่อดหลับอดนอน 24 ชั่วโมงเลยทีเดียว โอ้โห แม่ มันเหลือเชื่อนะคะว่าการที่นอนไม่ถึง 6 ชั่วโมงเนี่ย มันส่งผลขนาดนี้เลยเหรอ โอ้ แล้ว เวลาเราจะนอนอย่างมีประสิทธิภาพอะ เราจะนอนยังไงดี บางคนบอกว่าการนอนนี่มันก็ต้องมีประสิทธิภาพด้วยนะ นอนน้อยแต่มีประสิทธิภาพดีกว่านอนเยอะแต่ไม่มีประสิทธิภาพหรือเปล่า อันนี้ไม่แน่ใจนะคะ แต่ที่แน่ๆก็คือว่าถ้าเกิดว่าคุณผู้ฟังเนี่ยเคย เคยได้เจอหนังสือสักเล่มหนึ่งนะคะจากหนังสือที่ชื่อว่า When We Sleep ค่ะของ Matthew Walker เนี่ยเขาบอกเอาไว้ว่าแนะนำวิธีนอนหลับอย่างมีประสิทธิภาพถ้าคุณอยากนอนหลับอย่างมีประสิทธิภาพทำ12ข้อนี้แล้วจะนอนหลับอย่างมีประสิทธิภาพอ่ะเดี๋ยวเรากลับมาฟังกันว่าเฮ้ย ถ้าเกิดเราอยากจะนอนอย่างมีประสิทธิภาพเนี่ยนะเราจะต้องทำยังไงนะคะ
ฟังเค้าเอามาพูด เพราะการฟังจะช่วยให้ชีวิตของเราง่ายขึ้น
คุณฟังคะเกริ่นกันไปเมื่อสักครู่ว่าหนังสือที่ชื่อว่า When We Sleep นะคะจะแนะนำวิธีนอนได้อย่างมีประสิทธิภาพ12ข้อด้วยกันนะข้อแรกดีกว่านะคะคุณผู้ฟัง 1. คุณผู้ฟังเพียงแค่เข้านอนเวลาเดิมทุกๆวัน อันเนี้ยจะทำให้การนอนของคุณผู้ฟังมีประสิทธิภาพนะคะลองดูเข้านอนกี่ทุ่มคะเขาบอกว่าที่แน่ๆก็คือว่าประมาณ4ทุ่มอย่าให้เกิน5ทุ่มอันเนี้ยจะดีมากๆนะคะข้อที่2ค่ะให้คุณออกกำลังกายนะมันดีแต่ห้ามออกกำลังกายก่อนนอน 2-3 ชั่วโมงค่ะเพราะมันจะทำให้คุณนอนไม่หลับนั่นเองนะคะข้อที่3ค่ะหลีกเลี่ยงพวกคาเฟอีนพวกนิโคตินอันนี้รู้อยู่แล้วนิโคตินก็คือแบบอย่าสูบบุหรี่นะช่วงแบบก่อนจะนอนอะไรประมาณอย่างนี้นะคะแล้วก็หลีกเลี่ยงคาเฟอีนหน่อยๆช่วงบ่ายๆอะไรประมาณอย่างนี้หลีกเลี่ยงไปได้เลยนะคะข้อที่4ค่ะเขาบอกว่าให้คุณเนี่ยเลี่ยงมื้อหนักในตอนดึกหรือเลี่ยงเครื่องดื่มในตอนดึกนั่นเองนะคะคือบางคนเนี่ย4 3 ทุ่ม 4 ทุ่มแล้วเนี่ยโอ้โหยังจะกินข้าวอยู่อันนั้นให้เลี่ยงนะคะมันจะทำให้การนอนของคุณไร้ประสิทธิภาพนะคะข้อที่5ค่ะให้คุณเลี่ยงเครื่องดื่มที่มีแอลกอฮอล์ก่อนนอนหรือของที่มีแอลกอฮอล์เนี่ยเลี่ยงเลยค่ะก่อนนอนบางคนบอกโอ้ยกินเหล้าแล้วมันจะได้นอนหลับไปเลย นอนหลับหลับค่ะแต่มันจะไม่มีประสิทธิภาพนั่นเองนะคะข้อที่6ค่ะเขาบอกว่าหลังบ่าย3 โมงแล้วกรุณาอย่างีบค่ะคุณผู้ฟัง อย่างีบหลังบ่าย3 โมงนะคะเพราะมันจะทำให้ประสิทธิภาพการนอนของคุณลดลงในช่วงกลางคืนนะคะข้อที่8ค่ะอย่าวางตารางชีวิตให้มันแน่นเกินค่ะเพราะว่าอะไรเพราะว่าถ้าคุณวางตารางชีวิตไว้แน่นๆๆๆเนี่ยนะคุณจะไม่ค่อยได้ผ่อนคลายทีเนี้ยแม้แต่ก่อนจะเข้านอนก็ยังไม่ได้ผ่อนคลายดังนั้นนะคะอย่าวางตารางชีวิตไว้ให้แน่นเกินนะคะข้อที่9ค่ะชวนคุณผู้ฟังแช่น้ำร้อนก่อนเข้านอนเพราะจะทำให้ประสิทธิภาพการนอนของคุณดีขึ้นนะคะข้อที่10ค่ะทำห้องนอนของคุณให้มืดอย่าให้สว่างนะทำให้อากาศมันกำลังเย็นสบายแต่ไม่ต้องเย็นเกินไป แล้วที่สำคัญก็คือว่าอย่าให้มีแกดเจิตต่างๆในห้องนอนโทรศัพท์มือถือเอ่ย iPhone iPad iPod เอาออกไปจากห้องนอนซะนะคะ ข้อที่ 11 ค่ะคุณผู้ฟัง ถ้าอยากนอนให้มีประสิทธิภาพ ให้คุณเจอแสงแดดวันละ 30 นาที แล้วที่สำคัญอย่านอนตื่นสายนะคะ ให้ตื่นพร้อมกับแสงอาทิตย์ แสงอาทิตย์ขึ้นตอนไหนตื่นได้แล้วค่ะคุณผู้ฟัง และข้อที่ 12 ค่ะ เขาบอกว่าถ้าคุณยังไม่ง่วงกรุณาอย่านอนแช่บนเตียงค่ะ ให้ลุกไปทำอย่างอื่น ให้มันรู้สึกผ่อนคลายก่อน แล้วเดี๋ยวง่วงละค่อยมานอนนะคะ แต่ก็อย่านอนเกิน 5 ทุ่มนะคะ คุณผู้ฟังลองฝึกดู และนี่ก็คือ 12 ข้อที่จะแนะนำวิธีนอนหลับให้ได้อย่างมีประสิทธิภาพนั่นเองนะคะ ใครฟังไม่ทันนี่แหมก็เลื่อนไปฟังได้ใหม่ไม่ต้องมาสรุปเนาะตั้ง 12 ข้อเดี๋ยวมันจะยาวไปนะคะ ก็เอาเป็นว่าในวันนี้ใหม่ชวนคุณผู้ฟังแบ่งเวลาออกเป็น 3 ก้อน ก้อนหนึ่ง8 ชั่วโมงทำงาน อีกก้อนหนึ่ง8 ชั่วโมงทำเรื่องส่วนตัว และอีก1ก้อนประมาณ 8 ชั่วโมงให้นอนนะคะ และนี่ก็คือทั้งหมดของฟังเขาเอามาพูดในวันนี้นะคะ เพราะว่าอะไรรู้ไหมเพราะถ้าคุณนอนไม่เพียงพอแล้วก็คุณจะหงุดหงิดทำงานก็ไม่มีประสิทธิภาพ ดังนั้นนอนให้เพียงพอนะคะ หวังว่าการฟังในวันนี้จะทำให้ชีวิตของคุณง่ายขึ้นนะคะ ติดตามฟังเขามาพูดกันได้ใหม่ใน episode ต่อไป สวัสดีค่ะ
ฟังเค้าเอามาพูด เพราะการฟังจะช่วยให้ชีวิตของเราง่ายขึ้น